มานอนนาเด้อ นอนนาเกี่ยวข้าว แต่ว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวดอก เอื้อยลาวเป็นคนเกี่ยว ก็เลยว่าสิมานอนม่วนลาว เพราะว่าข้าวลาวสุกเต็มไฮ่นาเลย เพิ่นก็เลยพากันออกมานอนนา เฮาก็นำมากับทีมงาน ใส่ล่ะ นี่น้องใหม่ แล้วก็ออย ออยก็ขุดขี้กระเดือนท่าน้ำ แล้วก็ถือเบ็ดมาพร้อม เพิ่นสิไปล่อใส่เบ็ดกบอยู่ข้างๆ เถียงนั่นล่ะ ฝนก็ตกเอาแท้เอาว่าช่วงเที่ยงๆ หั้นนะ มาช่วงนี้ก็ฮ้อนแดด 3 โมง 4 โมงอะ แดดก็ยังบ่ทันได้บด แดดยังเปรี้ยงๆ อยู่
ตั๊กแตน
ใส่ ไปบ่ไปหาไล่จับ แถวตอเฟืองหั้นนะ
ไป
ตั๊กแตนน้อย เอามาขั่วกินแซ่บเด้ ใส่ โอ้ ตั๊กแตนใหญ่เด้นั่นน่ะ ไปย่างเฮาซ้ำฮอดนา ไฮ่นาก็เปียกเป็นเปียก เพราะว่าฝนมันตกเด้นี่ เอ้า ทางไหนล่ะ โอ้ย ออยนี่พาย่างไปเลยเว้ย ย่างกลางไฮ่นามันก็เปียกกันเนาะ แม่นหยัง เออ อันนี้ควายสิซนบาดนี่ โอ้ย มันสิได้ล้มทับสันอีกแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย
ย่างมา
ไปย่างออยย่าง โอ้ยเนาะ คงใส่เสื้อแดงมาเว้ย มันก็เป็นจังซั่นล่ะ แต่ว่าเบิ่งสภาพแล้วมันคือสิซนเฮานี่แหละ ห้วย หมอนี่อย่าไล่ลูกมันมาติล่ะ
โอ้ย ซนดอกน้อย
บ่ซนจังได๋ มันคือเดียวเบิ่งเด้
มันเดียวเบิ่งกล้อง
มันเดียวเบิ่งกล้อง โอ้ย ตายแล้ว ใหม่ เฮาย้านนะใหม่
ฮะ
ย้านมันซนนี่นะ
อุ๊ย มาสิย่างออกให้เบิ่งมา
ไปย่างมาเบิ่ง หั้นเด้ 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 เซาได้
ย่างไปก่อน แล้วสิเบิ่งให้ดอก
หั้นเด้ หั้นเด้ โอ้ย
มันถอยหลัง
อ๋อ บ่
โอ้ย เนี่ย
โอ้ย โอ้ย จักแล้วเว้ย
ถอยหลังกะย้าน
ก็ควายมันเป็นตาย้านเนาะ เขาบักยาวๆ หนึ่งเว้ยเฮ้ย มันห่วงลูกมันเนาะออยเนาะ
ห่วงลูก ข่อยเห็นมาเสีย มันคือบ่ซนข่อยว่า
จักแล้ว มันสิซนเฮาแต่กับหมอออยนี่แหละ หมอออยก็เสื้อแดง เฮาก็เสื้อขาด มันก็จังซั่นแหละ
แล้วพวกเจ้าว่ามันว่ามีแต่คนย้านเฮาเว้ย
เออ แม่น โอ้ย จะแม่นฮ้อน เหื่อไหลไคย้อย อากาศอบอ้าวขนาด
ไว้แต่นี้เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดป่าแล้วบัดทีนี้ อากาศมันก็สิเย็นๆ เป็นตามื่นเว้ยเฮ้ย เบิ่งคักแล้วสิได้มื่นตกขัวคักๆ
จับมันเด้อ
<laughs>
จับมันเด้อ
มาเอากันเลยเด้อ สงสัยสิได้ตกขี้ตมคักๆ นี่ มาถึงฝั่ง เอ้ย เอ้ย ไปย่าง จักหน่อยก็ฮอดแล้วเถียงนาเฮา แต่ว่าตอนนี้ก็หลบแดดก่อน 3-4 โมงแดดมันยังเปรี้ยงๆ อยู่ ปานนั้นพวกนี้คุมมาตั้งแต่เช้าๆ <laughs> ได้ถือว่าไปขุดขี้กระเดือน ย่านบ่ได้ซ้ำ นี่ มันบ่เห็นว่าขี้กระเดือน โอ้ย
ใส่ขี้ดินได้เกิน
<laughs> แถวนานอกเขาเจ้ากำลังเริ่มเกี่ยวข้าว แต่ว่านาทางในบ้านเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเบิดแล้ว อยู่นานอกนี่ข้าวมันสุกหล้าเด้ ไปย่าง มาของเฮา
3-4 โมงไปแล้ว
หนามยอบๆ ก็หลายหลาย ว่าสิบ่ให้เตะหนามเลยนะ แต่ว่าเบิ่งสภาพบ่ไหวแล้วเด้อ มันคือหลายแท้น้อ มันคือหลายแท้น้อ
มันเด็ก มันเด็ก มันล้ม มันหงาสองขา
โอ้ย เป็นตาสะออนข้าวเขาเจ้า สุกเต็มท่งนาเลย จะเบิ่ง โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ฉลาดเด้ เขาเจ้าเอาเครื่องตัดหญ้าหั้นนะ มาลัดแปลงตัดข้าว ตัดงามเด้ มันก็สิล้มลงเป็นแถวโลด แต่ว่าเฮาก็บ่เคยตัดดอก <laughs> ออนซอนข้าวเขาเจ้าเด้เนาะ เฉพาะว่าเอื้อยลาวออกมานอนนาดอก ถ้าเกี่ยวบ่ทันข้าวมันก็ล้มเด้ เพราะฉะนั้นแล้วออกมานอนนาก็ตื่นแต่เช้า ลุกแต่เช้า ลุกขึ้นมาเกี่ยวมาตัดนั่นเอง ใส่เบ็ดกบแถวข้างๆ เถียงนี่แหละ บ่ต้องไปไกล ใส่แล้วก็จื่อได้ล่ะ มายามตอนกลางคืนน่ะ บ่ต้องย้าน โอ้ย
เห็นฮอย เห็นฮอยครับ เห็นเครือมันแซง เออ หาเครือมันแซงนี่ก่อน ถึกแน่ นี่ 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 เออ นี่เครือมันแซง เครือมันแซง
ใส่ พาไปขุดแหน่มื้ออื่นนะ
นี่ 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 นี่
ขุดมันเก่งๆ เลยนี่นะ หันบ่ มื้ออื่นยังมาขุด
เครือมันแซง กู เหยียบกู
พุ้นน่ะ
เอ้า กูคิดว่าอีหยังเว้ย กบโตใหญ่เอามาใส่อยู่นี่โอ้ย บ่ ถืกเป็ดมึงหั่น
เออ ระวังสิใส่เอาเป็ดแม่เจ้า
บ่อยากเอาเป็ดมึงเด้อ โอ้ โอ้ กินเบ็ดมาหมดเลย นี่กินจะได้มา กินได้ คิดแบบอีหยังเว้ย คิดว่าขอน คิดว่าเป็นกบ มันบ่ขอนไหน ขอนไหน ใส่กะ
ส่ำนี้กำลังห้าวหากินเด้ ส่ำนี้ พอใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็ไปบักใหญ่เลย ทีมงานน้อยนี่สบาย ห้าวดองๆ ไปไสก็ไปเพิ่นว่า แต่ว่าทีมงานใหญ่นี่บ่ได้เด้อ ชวนไผไผก็บ่มาเด้นะ
ไป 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 ผมพ่อ
เป็นตาถืกอยู่ดอก เบิ่งตั้งแต่หม่องใส่เบ็ดกบเว้ยเฮ้ย มีน้ำ มีขี้ตมจักหน่อย กบมันมักอยู่แต่ว่า คือมาใส่ใกล้กันแท้เนาะ
ใส่ใกล้กัน
เอ้า นี่เด้ อยู่หม่องนี้ แล้วก็หม่องนั้น ห่างแล้วบ่หั่น เออ เอาห่างก็ห่าง
ใส่แล้วล่ะบ่ นี่มาใส่อยู่นี่ นี่ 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 มาใส่บ่อนนี้ นี่ นี่ บ่อนนี้ก็ถืก นี่ นี่ บ่อนนี้ถืกโลด ตายแล้วบัดนี้
ระวังล้มลงขี้ตม
มา เอาไปใส่ดู
เอาปั่นกันใส่ บางเทื่อสมัยหมานก็มีเลยนะ ใส่หมานแต่เฒ่าออยบ่ได้เด้อเว้ยเฮ้ย <laughs>
ไป เออ แบบนี้แหละ แล้วจำดินไหม แม่จำดิน
ไปเก็บหมากบวบมาลวก มื้อนี้เมนูไข่เด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดแกงไข่ แล้วก็ป่นไข่ แล้วก็ตำบักหุ่งพร้อม เอื้อยลาวเกี่ยวข้าวอยู่ท่งนาเบื้องน่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิทำอาหารถ่าเพิ่นนั่นเอง ทางใดอีหล่า ไปย่าง มีลวกไข่นำ เดี๋ยวสิลวกกินกับป่นไข่ ให้ออยดังไฟไว้ถ่า ล้างให้มันลุกๆ เด้อ ค้างหม้อไว้พร้อมเด้อ เดี๋ยวสาวมา เดี๋ยวสาวสิต้มไข่ แล้วก็เฮ็ดแกงนำ แกงไข่ ป่นไข่ เมนูไข่ <laughs> บ่ได้กินไก่ก็กินไข่มันไปก่อน ป๊าด ทางมาเอาหมากบวบซ้ำเป็นจั่งซี้ มีตั้งแต่หนามแก้ว เอาแท้ว่า โอ้ย มีอยู่บ่วะ โอ้ มีอยู่
น้อย เอาว่าหมากน้อยส่ำนี้
หมากน้อยก็เอา ยอดมันก็เอา
โอเค
เอามาลวก
นี่ๆๆ ส่ำนี้
เออ ใหญ่แล้วเด้นั่นน่ะ ไปย่างไปเบื้องนั่น เห็นเครือมันอยู่
ติดเครือจนขึ้นกกอันนั้นหมด
<laughs> มันขึ้นต้นไม้สูงเป็นสูง โอ้โห พุ้น อยู่ปลายไม้พุ้น
โอ้ มันกำลังเป็นหมากหลายหมาก
จะเบิ่งหนาม หนามยุบยอบ หลายหลาย ทางมาก็หลายเอาแถวว่า อันนี้มีอยู่ หมากน้อยๆ ก็เอา ไปลวกมันก็แซ่บ เอาไปแกงใส่ไข่ก็แซ่บเด้นี่นะ แกงบวบใส่ไข่ ยอดมันก็เอา ไผเป็นคนมาปลูกไว้เนี่ย
ข้อย
ปะโถโถ สมาปลูกไว้หม่องหนามแท้ ป้องกันคนขี้ลักใหม่วะ
มันคนขี้ลักหลาย
อันนี้ล่ะ หมากน้อยๆ มันก็เอา
นี่
เออ นั่นแหละ มันเบิดแล้วล่ะ มันเบิดรุ่นมันละ เอามันเบิดโลด ระวังหนาม เออ มันต้องจั่งซี้แหม มาซอยกันเป่าไวๆ เด้ ลุกแล้ว เออ
โอ้ย ดังไฟแนวใดบ่พวกออย
เอาหม้อมาค้าง เดี๋ยวสิเฮ็ดแกงไข่สู่กิน
ป่นไข่ เออ ไปใส่เบ็ดเอากะปูมาป่นเว้ย
แม่นแต่ว่า โอ้ เจ้าก็เก่งเว้ย ไปดีก็ดีแล้วล่ะ ไปบ่ดีก็เขาจิบเขา กับผัวเพิ่น
เอ้า นะ แล้วบ่าวกันสองคนบ่ จงกิน
เขาจิบละตายเลยหั่นนะ
ตาย
ฮะ ขาดไม่เหลือเลย เออเนาะ
คนใส่คิงเนาะ
เขาจับเพื่อนเนี่ย จูดจูดจูด เลิกก็บ่เขาจิบเขาเนาะ
มีแต่เราละสรรหามาขายอยู่
จิบหมอนี่ เลิกแล้วนี่ เขาขุดเดิกบ่ เขาบ่ได้ขุดเดิกบ่า คือตอนี่ เขาใส่อยู่หน้าผาเนาะ ให้มันอยู่หน้าผาตรงนั้นได้
มันก็จะมีพอเลยสิ
นุบคอ
สิ เราถืออยู่ได้พอ
นุบคอ นุบคอ
เนาะ ตกไข่นั่ง
ตกไปก็ตาย เออ
จ้ะ
ลงไป
สิบ่มาเพิ่นมาคนเขา
แล้วเหรอบ่ อยู่เฮือนนะบ่ แล้วเนาะ
ลาก่อน
คนเด้ออยู่ตายเด้อ
มันสิบ่ได้ไปเยี่ยงเบ็ดกบแล้วเด้อบัดทีนี้เด้อ มันสิได้มาจับตั๊กแตนแมงมันน่ะ ตั๊กแตนหลายๆ
นี่ นี่ ตั๊กแตน ตั๊กแตน
ใส่ เออ
ได้สองตัวเลยตั๊กแตนแน่นี่
ตั๊กแตนเฮือ
ตั๊กแตน ตั๊กแตนต่อยต่ำ
<laughs>
สิมากินเบ็ดตัวนี้
สงสัยมันบ่มีกบเด้อ ยามหลังไหลก็บ่ถืก บ่หมานจอย เดี๋ยวไปหาเยี่ยงตั๊กแตน อยู่ตามไฮ่นาคือว่าหลายๆ ทั้งตั๊กแตนทั้งแมงมันแหละ บ่ได้จักหลังเนี่ย เบิ่งคักเด้อ
มาลงหมดแน่
เอามา เอามา ลมเย็นขนาดนี้
ลมก็ดีเฮ้ย มันบ่มีน้ำหมอกสิละคนเขาเด้อ
เอา คันมันลมจังซี่น่ะ มันบ่มีน้ำหมอกมันบ่
บ่มีเด้อเฮ้ย บ่มีแล้ว น้ำหมอกบ่ลงน้ำหมอกแรง
คันอากาศนิ่งๆ น่ะน้ำหมอกหลายเนาะ
แต่บ่ลมน่ะปกเปกปกเปก แต่มันลมน่ะบ่มีน้ำหมอก
โอ้ย นอนบ่หลับแล้ว โอ้ย เปลี่ยนหม่องนอนก่อน
บ่นะแม่ไผนะ อ๋อ
เออ ลืมไป
เดี๋ยวสินอนหลับ
จะเข้าหาก่อน
ว่าไปทางข้างมันหั่น ไปปวดเหี่ยวมาใต้
ไปหอปี เอ้า อากาศเย็นอยู่เด้อ มื้อคืนนี้ลมพัดเย็นโฮยๆ ตอนเช้าบ่ค่อยมีน้ำหมอกปานใด เอื้อยลาวว่าคันมันมีลมหั้นมันบ่มีน้ำหมอก แต่ว่าถ้ามันบ่มีลมหั้นน้ำหมอกมันก็ตกหลาย น้ำหมอกหรือว่าน้ำค้าง ให้เด็กน้อยสองคนมันไปกู้เอาเบ็ด บ่ได้จักโตเบ็ดก็ได้ <laughs> กบบ่กินเบ็ด แต่ว่าอ้ายลาวไปหาปลามา ได้ปลามาบักหลายๆ หนึ่ง แต่ว่ามันเป็นปลาน้อย แล้วก็มีปลาอีก่ำนำ เดี๋ยวสิเฮ็ดลาบ บรรยากาศอยู่เถียงนาก็ประมาณนี้ล่ะจ้า เอื้อยลาวก็ลุกตั้งแต่ 4 โมงพู้นล่ะ ลุกตั้งแต่ตี 3 ตี 4 พากันนึ่งข้าวกินข้าว ไปเกี่ยวข้าวจ้า ทั้งเกี่ยวทั้งตัด <laughs> เดี๋ยวสิดังไฟเฮ็ดแนวกินก่อนนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนอนนาเฮาก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย